Welcome to SHEE Podcast. Catch up the new insight on health science education. เพราะการศึกษาไม่เคยหยุดนิ่ง ยิ่งติดตามยิ่งรู้ เปิดประตูสู่มุมมองใหม่ ปลุกไฟด้านการศึกษาในตัวคุณ คุณกำลังรับฟัง Pages to Practice Bridging Wisdom from Books to Medical Education สะพานแห่งปัญญาจากหนังสือสู่การศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ SHEE Podcast Series Pages to Practice Bridging the Wisdom from Books to Medical Education ครับ ที่วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ผ่านหนังสือที่วิทยากรรับเชิญเนี่ยเลือกมาแชร์ไปพร้อมๆกันกับเรานะครับ ผมนายแพทย์ปุญญพัฒน์มาประโพครับผู้ช่วยอาจารย์ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพหรือศูนย์ชีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลหรือหมอปราบครับวันนี้รับหน้าที่เป็น host ในซีรีส์นี้นะครับ สำหรับ episode ในวันนี้นะครับคุณหมอที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราเนี่ยสนใจด้าน Health Management ตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์นะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลรุ่นที่ 6 เพื่อทำโครงการวิจัยด้าน Swedish Healthcare System for Elderly โรงพยาบาลวรินเนวีนอร์เคปิงสวีเดนนะครับหลังจากนั้นอาจารย์ก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท in Medical Management จากมหาวิทยาลัยระดับโลกอย่าง Karolinska Institute สวีเดนในปี 2019 ครับ ปัจจุบันคุณหมอนะครับดำรงตำแหน่งที่สำคัญหลายตำแหน่งได้แก่ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายนวัตกรรมความเป็นเลิศและคุณค่าองค์กรผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนคุณค่าบริการที่ปรึกษากองสารสนเทศและ Digital Transformation มหาวิทยาลัยมหิดลและปัจจุบันเป็นคุณหมอประจำภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลขอยินดีต้อนรับนายแพทย์สิชล ลือฤทธิพงศ์หรือพี่น็อตครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณคุณหมอปราบด้วยนะครับผมที่เชิญชวนมาใน session นี้นะครับ
หนังสือวันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะครับพี่น็อตมันคือเล่มที่ชื่อว่า Quit: The Power of Knowing When to Walk Away โดย Annie Duke นะครับผมอยากรู้ว่าทำไมพี่น็อตถึงเลือกหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วหนังสือเล่มนี้ครับมันน่าสนใจมันมีความหมายยังไงกับพี่น็อตนะ
โอเคจริงๆเราอาจจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือเหมือนกันว่างๆแวะไปตามร้านหนังสือนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยวันนั้นเนี่ยตั้งใจว่าจะไปหาหนังสือเล่มหนึ่งเรื่องของ grit ที่เป็นเรื่องของความมุมานะพยายามในการที่จะ achievement ตั้งใจจะไปดูเล่มนี้นะครับพอไปถึงเชลฟ์หนังสือเนี่ยมันวางคู่กันระหว่างหนังสือที่ชื่อว่า grit กับเรื่องของ quit ซึ่งมัน ironic มากๆตรงที่ว่ามันเป็นความหมายที่ตรงข้ามกันแล้วก็เลยลอง skim through แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า quit อาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจและอาจจะตอบโจทย์ของตนเองในตอนนั้นครับผม
ทำไมตอนนั้นพี่น็อตถึงเลือกว่า เฮ้ย Quit มันตอบโจทย์ชีวิตช่วงนั้นมากกว่าครับ
จริงๆล้อไปกับตาม introduction ของหนังสือใน chapter แรกๆเลยด้วย ก็คือ โดยส่วนใหญ่เรามักจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอยู่แหละ ไม่ว่าจะ culture ไหนก็ตามในเรื่องของการเป็นเด็กที่จะพยายามมานะที่จะฝ่าฟันปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน ซ้อมดนตรี ซ้อมกีฬา พยายามฝ่าฟันมุมานะเพื่อจะทำให้มันสำเร็จ ถ้าเกิดคุณถอยเร็วเกินไป คุณยอมแพ้ยังไงคุณไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าพอ อ่านตัว title ที่ชื่อว่า Quit เนี่ย มันแลดู negative แต่พอเราอ่านตัว subtitle ข้างล่างเนี่ยเป็น the power of knowing when to walk away ซึ่งจริงๆแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่าบางอย่างเราอาจจะไม่จำเป็นต้องดันทุรังเพื่อจะ มุมานะต่อไป เพราะมันอาจจะไม่ได้ offer success อย่างที่เราทวินหาก็ได้ แต่ประเด็นมันขึ้นอยู่กับว่าเมื่อไหร่นะสิที่เราควรจะ quit และเรื่องไหนต่างหากที่เราควรจะ quit
ครับ อันเนี้ยผมเห็นด้วยแบบ100%เลย เพราะว่าเวลาที่เราพูดเรื่อง quit เนี่ยทุกคนมักจะมองว่าแบบเฮ้ยลาออกจากงานเป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิตไปแล้ว มันเลยเหมือนสร้าง ความยากของค่านิยม แล้วก็ความเชื่อว่าแบบทางเดียวที่จะประสบความสำเร็จคือการไปต่อ แต่ที่พี่น็อตพูดคือบางทีอ่ะการไปต่อในบางอย่างมันอาจจะไม่ได้พาเราไปสู่ความสำเร็จก็ได้ ทีนี้ถ้าเราเกิดไม่รู้วิธีที่จะหยุด หรือว่าไม่รู้วิธีที่จะ quit ในเวลาที่ควร quit นะครับ มันจะทำให้เกิดปัญหาอะไรบ้างอะ
พูดง่ายๆคือเหมือนกับเราดันทุลังต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันก็แน่นอนว่าบางอย่าง at the end of the way มันอาจจะมี success บางอย่างที่ตอบโจทย์เรา ซึ่งในบางเรื่องมันอาจจะเกิดอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะ ซึ่งจริงๆไม่มีมนุษย์คนไหนรู้อนาคต สิ่งหนึ่งที่ผู้เขียนชวนให้อ่านตั้งแต่ introduction นี่คือว่า แม้กระทั่งในเรื่องของภาษาเอง ถ้าไปเปิด dictionary เนี่ย ไปดู synonym คำที่มีความหมายคล้ายคลึง หรือความหมายเหมือนกันของด้านของการที่เป็น grit หรือว่า คำ adjective ที่มาขยายความของคนที่มีสิ่งนี้ มีเป็น10เป็นร้อยคำ แต่พอไปดูคำที่เป็นความหมายที่ใกล้เคียงกันกับคำว่า quit หรือ adjective ที่มาอธิบายของคนที่เป็น quitter เนี่ย มันมีแต่โทนคำว่า negative ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันถูก ปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กที่เริ่มการใช้ภาษาแล้ว เพราะฉะนั้น mindset ของเราจะถูกวางไว้เลยว่า ถ้าคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะต้อง มุมานะและพยายามทำมันไปเรื่อยๆ และ at the end มันมีแต่คำว่า สำเร็จเท่านั้นแล้วคุณต้องทำต่อไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีการสอนว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณควรจะ pause หรือจะเลิก เมื่อไรก็ตามที่คุณเลิก สังคมจะมองว่าคุณคือผู้แพ้ คุณเป็น quitter คุณเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ คุณเป็นคนที่ไม่ reliable เพราะฉะนั้นไม่ควรจะเลือกเข้ามาทำงาน ไม่ควรจะคบค้าสมาคมด้วย ไม่ควรจะไว้ใจให้เป็นคู่รัก ไม่ควรจะเป็นลูกศิษย์ที่เราจะไว้วางใจให้ทำงานด้วย มันมีแต่โทนทาง negative หมดเลย
ผม สะเทือนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็มันไม่ได้มีอิทธิพลกับเราแค่ mindset แล้วก็ความเชื่อแต่มันมีอิทธิพลกับเราในทุกๆมิติทั้งภาษาแล้วก็มุมมองที่ทุกคนมีกับสิ่งที่เราเลือกทำก่อนที่จะไปแตะว่าในมุมมองพี่น็อตสิ่งนี้มันจะเอามาสอนยังไงได้บ้างผมอยากให้พี่น็อตแบบแชร์ ปัญหาหรือตัวอย่างที่พี่น็อตเจอที่มันเกี่ยวข้องกับการไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดให้ฟังได้ไหมครับ
ในมุมมองของพี่ก่อนละกัน พี่มองว่า เราถูกสอนให้ตั้ง goal ถูกไหมแล้วพอพี่ไปเรียนเรื่องของ medical management เนี่ยเราก็ถูกสอนตลอดว่าต้องตั้ง goal ต้องเป็น smart goal เราต้อง achieve goal แล้วก็ถูกสอนให้เรื่องของ KPI เรื่องของ OKR ตั้งเป้าหมายอย่างเดียว แต่เราไม่เคยสอนอาจจะมีการสอนบ้าง แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักในเรื่องของการ track goal ถ้าเรามี KPI ในการ track goal ได้ และเรากำหนดได้ว่าถึงจุดจุดนี้เราควรจะต้อง pause เพื่อตัดสินใจ แล้ว make decision จริงๆเนี่ยอาจจะช่วยใครหลายๆ คนหรือหลาย ๆ องค์กรได้ เราตั้งเป้าหมายเราจะเป็นที่หนึ่งของโลก เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้สำเร็จ แต่ว่าไอ้ตัวเป้าหมายเหล่านั้นเราไม่ได้ track อย่างจริง ๆ จังๆ ซึ่งก็เป็นปัญหาให้กับหลาย ๆ คนและหลาย ๆ องค์กร ซึ่งจากตรงนี้นี่แหละที่ ถามว่าเราจะเอามาใช้อย่างไรได้บ้าง ตัวอย่างจากหนังสือก็จะบอกว่าต้องเซตอะไรให้มันชัดเจน เช่น ภายในวันนี้ถ้าเราไม่ได้ถึงเลเวลนี้ ถึงจุดที่เราควรจะต้อง quit เพราะหลาย ๆ ครั้งเมื่อเราไปถึงจุดที่ต้อง make decision จริง ๆ แล้วเราตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราลงทุนไปเยอะเกินไปเกินกว่าที่เราจะยอมแพ้ เพราะฉะนั้นเราก็จะดันทุลังต่อไปเรื่อย ๆ ตัวอย่างที่เราเห็นในหนังสือเล่มนี้มีหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจ เช่น นักปีนเขาเอเวอเรสต์ เราคงเห็นหนังหลาย ๆ เรื่อง ที่พูดถึงนักปีนเขาปีนแล้วฝ่าฟันต่างๆ ทั้งพายุหิมะมีเพื่อนร่วมทางตกเขาเสียชีวิตมากมาย แล้วสุดท้ายจบด้วยการที่ว่าเขา achieve ได้ คนที่มุมานะไปเรื่อยๆ และ success มีอยู่จำนวนไม่น้อย แต่หลายๆ คนที่ quit แล้วเขากลับมา success ในภายหลัง หรือไป success เรื่องอื่นกลับไม่ค่อยมีใครพูดถึงเขาเหล่านั้น หนังสือเล่มนี้กล่าวถึงกลุ่มนักปีนเขาหลาย ๆ คนที่พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาจะมี time บอกไว้เลยว่าถ้าเกิดเกินระยะเวลานี้นะ คุณควรจะต้องเกิดเดินทางกลับมาสู่ base camp เพื่อความปลอดภัย กลุ่มคน 3-4 คนเหล่านี้ไม่เคยได้ถูก mention ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นหนัง แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นกลุ่มคนที่ success เพราะในความเป็นจริงแล้วการที่จะปีนเขาเอเวอเรสต์เป้าหมายไม่ได้คืออยู่แค่พิชิตยอดเขา แต่การพิชิตยอดเขาและสามารถกลับ มาสู่ base camp ได้อย่างปลอดภัย หรือแม้กระทั่งธุรกิจสตาร์ทอัพหลาย ๆ อัน ผู้ก่อตั้งบริษัทเกมบริษัทหนึ่งพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาในวันที่เขา success เขากลับ ส่งจดหมายส่งอีเมลบอกผู้ลงทุนผู้ถือหุ้นว่าฉันพอละ เพราะเขา foresee ว่าในอนาคตแล้วมันอาจจะมี area อื่นที่น่าสนใจมากกว่า แล้วก็มองดูแล้วทิศทาง ณวันนี้มันดู cherish มันดูดี แต่ว่าภาพในอนาคตมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้น เขาเลือกที่จะถอยนะตอนนั้นแล้วสุดท้ายก็มาพัฒนาอะไรที่มันตอบโจทย์กับสภาพสังคมในอนาคตความต้องการในอนาคตเกิดเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Slack ที่เชื่อว่าคนที่อยู่ในวงการ management ก็น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราเห็นได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดตัวอย่าง personally ของส่วนตัวที่มองก็คือว่าก็มีหลายโครงการถ้ายอมรับตามตรงก็คือเราลงทุนกับมันไปเยอะ ลงทุนไม่ได้หมายความว่าผมเอาเงินจ่ายเองไปโดยตรงนะครับ ก็ทั้งเรื่องเวลาเนาะเวลาเป็นสิ่งที่มี resource จำกัดใช่ไหมครับ แล้วก็แรงกายนะลงไป ถึงจุดนั้น มีสัญญาณเยอะแยะมากมาย เช่น เริ่มมีconflict กันในทีม เริ่มมีคนไม่เห็นด้วยเราควรจะทำต่อ budget เริ่ม ร่อยหรอ ระยะเวลาถูกบีบ KPI ไม่ได้ตามเป้า ผู้บริหารเริ่มสอบถามถึงความเป็นไปสัญญาณมาทุกหนทาง แต่ด้วยความที่ว่าเราและทีมลงทุนไปกับมันเยอะ เชื่อว่าเราจะต้องสำเร็จ แทนที่เราจะเลิกหรือ quit เรากลับเลือกที่จะลงทุนมากขึ้น เราไม่ทำโปรเจกต์ใหม่ ทั้งที่จริงๆมันเป็นประตู opportunity ที่เข้ามา แต่เราเลือกที่จะปิดกั้นสิ่งนั้นและลงทุนไปกับมันมากขึ้น ในขณะที่เรากำลังแพ้ แทนที่เราจะ เลือกที่จะเลิกหรือลดการลงทุนกลับไปกลับกลายเป็นว่าเรา double the price ลงมาอีก สุดท้าย eventually มันก็จะกลายเป็น sunk cost ที่มันเพิ่มเติมมากขึ้น ก็จะกลายเป็นดินพอกหางหมูให้มันหนัก สุดท้ายหมูตัวนั้นก็จะยังคงเดินอยู่ทางเดิมเพราะมันไปไหนไม่ไหวแล้ว เพราะมันลงทุนไปเยอะเกินไป ถ้าเราอ่านเล่มนี้เร็วกว่านี้เราอาจจะ กล้าที่จะเลือก quit ในบางโปรเจกต์และยอมรับตามความเป็นจริงว่า มันไม่ใช่ว่าทุกโปรเจกต์ที่จะสำเร็จ ไม่ใช่ว่าทุกความพยายามจะการันตีความสำเร็จได้ บางทีการเอาหัวชนประตูไปเรื่อยๆ ไม่ได้หมายความว่าประตูมันจะแตก สิ่งที่แตกแน่ๆคือหัวของเรา
อืม คือเท่าที่ผมฟังผมรู้สึกพี่น็อต รู้สึกว่าแบบเอ้ยรู้ช้าไปอ่ะมันไม่น่าเกิดกับเรา แต่ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคนที่ตอนนี้ ไม่รู้เลยฮะเขาควรเริ่มจากอะไรครับที่จะทำให้เขาแบบรู้ว่าเมื่อไหร่เขาควรหยุดนะครับ
คิดว่า หนึ่งคือการฝึกทักษะในเรื่องของ situation awareness คือการประเมินสถานการณ์ที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันให้ได้ก่อนยังไม่ต้องพูดถึงภาพอนาคต เอาแค่ว่าณปัจจุบันเรากำลังทำอะไรอยู่ เราลงทุนอะไรไปกับมันบ้าง แล้วเรากำลังเจอปัญหาอะไร หรือเรากำลัง happy กับอะไร เพราะหลาย ๆ ครั้งเราเจอปัญหากับอะไร มันเท่ากับเราเจอจุดที่ต้อง make decision ไปแล้ว มัน too late แล้ว มันช้าไปแล้ว แต่เราควรจะต้องมี situation awareness ไปเรื่อย ๆ ในทุก ๆ step ของชีวิต ต่อมาก็คือเมื่อเรา analyze สถานการณ์ของเราเองได้แล้ว เราอาจจะเลือกใครสักคนหรือสองสามคน ที่จะเป็นเหมือนโค้ช ในเรื่องของ quitting ซึ่งถ้าเกิดคนเราเนี่ยพูดคือคนที่หยิบเอาสัญญาณต่างๆเหล่านั้นมากลั่นกรองให้เราแล้ว ไม่ว่าเราจะเคยได้ยินสิ่งนี้มาจากไหนไม่รู้เราอาจจะ ignore ปิดประตูใส่มันแต่ถ้าเกิดคนเหล่านี้ที่เราเลือกมาแล้ว
เป็น Quitter Advisor เดี๋ยวผมเรียก
ใช่ใช่ใช้คำนั้นก็ได้ครับและ
Quitter Advisor ครับ
คือบางคนฟังก็จะมีความรู้สึกว่าเอามันต้อง bias ได้นะสิเขาอาจจะให้ information ที่ไม่ตรงความเป็นจริงอันนั้นก็แล้วแต่คนแหละเราก็ต้องเลือกคนที่จะให้เขามาเป็น Quitter Advisor หรือซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วเลือกคนที่รู้ เกี่ยวกับ background ของเราเกี่ยวกับโปรเจกต์ของเรารู้ในสิ่งที่เรากำลังทำก็จะทำให้ advice เหล่านั้นมันสอดคล้องกับสถานการณ์เรามากขึ้นรวมถึงเขาก็จะเข้าใจว่าในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นน่ะ เราลงทุนกับมันไปมากน้อยแค่ไหนคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเลือกฟัง advice หรือเลือกฟังจากคน in general ทั่วๆไปแน่นอนเขาไม่รู้หรอกว่าโครงการหรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เราลงทุนกับมันไปมากน้อยแค่ไหนพอถึงจุดๆหนึ่ง from inner perspective ยังไงเราก็ defend สิ่งที่เรารักและหวงแหนมาอยู่แล้วมันเป็น endowment effect ที่เราลงทุนกับมันไปเยอะมากเกินไป ซึ่งบางอย่างมันไม่ใช่เงิน บางอย่างมันไม่ใช่สิ่งของมันไม่ใช่แค่เวลาแต่มันเป็นตัวตนของเรา ฉันอุทิศตัวเอง devote ตัวเองกับสิ่งนี้มาร่วม10 ปีคุณแค่มองว่านี่คือ job ของฉันแต่นี่คือชีวิตของฉันเพราะฉะนั้นโค้ชต้องเข้าใจตัวเราด้วยเหมือนกัน
ครับในนั้นอันหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นโอ้ยเป็น element ที่ทรงพลังมากที่พี่น็อตพูดมาเมื่อกี้คือ มันมีสิ่งที่เราเรียกว่า identity formation ที่เกิดมากับ
อืม
goal แล้วก็สิ่งที่เราทำ คือ quit สำหรับคนนอกอะง่ายแต่ว่า quit สำหรับเรามันคือการแบบทิ้งทั้ง งานที่เราทำสิ่งที่เรา invest แล้วก็ตัวตนเราด้วย ผมก็เลยแบบอยากถามพี่น็อตต่อเพิ่มครับว่าเขาอาจจะรู้ว่าหยุดเราทำยังไง แต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าหยุดแล้วไปต่อยังไง หรือว่าหยุดแล้ว
อืม
ชีวิตจะเกิดอะไรขึ้น พี่น็อตมีแนวทางหรือคำแนะนำเมื่อหยุดแล้วมันยังไปต่อยังไงไหม
โอเค ให้มุมมองพี่คิดว่า พอเราเลิกอะไรบางอย่างหยุดอะไรบางอย่างเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าแน่ๆอย่างแรกเลยคือความรู้สึกของการสูญเสีย เพราะเราทำสิ่งนี้มาตลอดทั้งชีวิตเลย แล้วอยู่ดีวันหนึ่งเราตัดสินใจแล้ว เราจะหยุดทำมันเราจะเปลี่ยนทิศทางเราจะไม่เป็นหมอเราจะกลายมาเป็นวิศวะคือมันกำลังสูญเสียอะไรบางอย่างช่วงแรกมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้าง negative ต้องตั้งหลักให้ได้ก่อนเพราะในการตัดสินใจนั้นมันจะมี opportunity ใหม่ๆเข้ามา ยังไม่ต้องรีบ jump to it ใจเย็นๆ explore ให้ดีโดยปกติแล้วคนที่ quit มักจะ perceive ว่าเรา quit too soon คือเราเลิกเร็วเกินไปแต่ในความเป็นจริงแล้วเราต้องกลับมาถามดูว่าแล้วถ้าเกิด quit too soon กับ quit too late อะไรที่เราเสียมากกว่ากันส่วนใหญ่แล้วถ้าเรา quit too late อาจจะสูญเสียมากกว่าเพราะเราก็ยิ่งจะลงทุนมากขึ้นไปเรื่อยๆ และถ้าเกิดเราปล่อยเวลาให้มัน too late หรือมันช้าเกินไปบางทีมันอาจจะไม่เกิดการ quit เลยก็ได้เพราะเราผูกมัดตัวเองกับสิ่งนั้นนานเกินไป ครับ
ทีนี้ในมุมมองพี่น็อตเริ่มด้วย management ก่อนนะครับ ด้าน management ว่าพี่น็อตเอามาใช้ยังไง พี่น็อตน่าจะแบบว่าใกล้ตัวสุด
ณตอนนี้ก็พี่พยายามเซตเรื่องของการ tracking goal timeline deadline ซึ่งบางคนที่ฟังอยู่ก็จะรู้สึกว่ามัน typical management น่ะใครก็ทำมาอยู่แล้ว แต่ถามว่าจริงๆแล้ว พอถึง time tracking ถ้ามัน delay ถ้ามันไม่ achieve ส่วนใหญ่ที่เราทำคือ postpone เราเลื่อน เราขยับตารางเวลาให้สอดคล้องกับ activity จริงที่เกิดขึ้น ซึ่งเราอาจจะทำแบบนั้นก็ได้ ถ้าเรามองว่า track ที่เรากำลังเดินอยู่มันไปได้ แต่ at the end of the day you must have เส้นทางสุดท้าย นี่คือ gateway สุดท้าย ถ้าเกิดสมมุติว่า by this date by this day ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้น ฉันจะหยุด และสิ่งสำคัญคือต้องกำหนดไว้ตั้งแต่แรก เพราะว่าจุดที่ยากที่สุดในการ make decision ในการแก้ไขปัญหา ก็คือจุดตอนที่คุณเจอปัญหานั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรอจนถึงจุดจุดนั้น ถึงวันที่กำหนด deadline แล้วมานั่งประชุมว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ถึงวันนั้น most of the time ทุกคนก็จะเลือกไปต่อ เพราะคุณตัดสินใจไม่ได้ คุณมองไม่เห็นข้างหน้า แต่สิ่งที่คุณมองเห็นคือข้างหลัง ซึ่งข้างหลังคือสิ่งที่คุณลงทุนมาตลอดโปรเจกต์ ไม่มีใครอยากทิ้งที่คุณลงทุนลงไป เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ drive ให้คุณไปต่ออีกนิดหน้า ไปต่ออีกนิดหน้า ทนอีกหน่อยหน้า แต่ในความเป็นจริงคือสัญญาณทั้งโลกได้บอกคุณแล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังเดินมันอาจจะเดินไปผิดทาง หัวแตกอย่างเดียว แขนหักอย่างเดียว ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้อะไรข้างหลังนั้น ประมาณนั้น อันนี้เรื่อง management
ครับ แล้วมันผมว่าอันนึงคือเรามองทั้งสองด้านของ goal แล้วก็มองด้วยว่าถ้า goal มันจะไม่ success เนี่ยเราจะหยุดเมื่อไหร่ มันก็เป็นอีก goal หนึ่งเหมือนกันที่ใช้ในการ cut point แต่ว่าอันนึงที่ผมใน part นี้ผมคิดว่ามันคล้ายๆกับว่าเราไม่ประมาทในการแบบเดินว่ายังไงเรามีโอกาสได้ทั้งสองอันคือ success แล้วก็ failure แต่ว่าเหมือนเราอาจจะโฟกัสกันที่แบบ success factor มากกว่า แล้ว failure factor มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ แล้วถ้าในมุมของอาจารย์แพทย์เนี่ยครับ พี่น็อตมองว่าอาจารย์แพทย์จะเอาความรู้นี้ไปใช้ยังไงได้บ้างฮะไปสอนนักศึกษายังไงอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเรื่องการเรียนการสอนมองเป็นกระบวนการการสอนละกันเราเติบโตมาเนาะเรียนแพทย์ 6 ปี จนเป็นเฉพาะทางสำหรับบางท่าน บางท่านจบ PhD ด้วย จนเป็นผู้เชี่ยวชาญปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมมานอกจากความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ก็หนีไม่พ้นเรื่องของ ego-ness เนาะพูดตรงๆนะครับนะผมก็มีผมว่ามันเป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคนเรามีอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราก็จะมั่นใจใน way ที่เราเลือกที่จะสอนนักศึกษา เรามั่นใจว่าเนี่ยมันจะต้องดีที่สุดเหมือนประสบการณ์ฉันเรียนมาแบบนี้ หรือฉันทำแบบนี้มาตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่ง แต่ก่อนมันอาจจะ work แต่ปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้ output outcome ที่ดีเท่าเดิม เพราะฉะนั้น signal มันอาจจะบอกแหละใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบบสอบถามความพึงพอใจในรายวิชานะครับ หรือว่าคะแนนสอบของนักศึกษาในรายวิชาของเรา หรือว่าในรายวิชาระดับที่แบบเป็นสอบระดับ national test ซึ่งถ้าเกิดสมมติ output outcome มันออกมาเป็นแบบนั้นที่ในเชิงที่ deteriorate ลง คะแนนมันต่ำลง ความพึงพอใจมันต่ำลง มันอาจจะเป็น sign ที่เราต้องเริ่มกลับมาดูแล้วว่าเราควรจะต้องปรับอะไรไหม คือ goal เราอาจจะยังคงเซตไว้แบบเดิม แต่ change how change กระบวนการ ซึ่งมันก็คือ sub project ที่เราทำนั่นแหละเป้าหมายเราอยากจะทำสิ่งนี้ นะครับ เราอาจจะ quit one way แต่ try another เราเคยสอนแบบนี้แล้วก็ปรับวิธีการเรียนการสอนได้อย่างเงี้ยครับ ผมมองว่าถ้าเกิดในมุมมองของการเป็นอาจารย์แพทย์นะ มันหนีไม่พ้นหรอกเพราะเราจะยึดมั่นกับ way ที่เราสอน เพราะเราหนึ่งมันคือ comfort zone เพราะเราทำสิ่งนี้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอด เราก็รู้สึกว่าเราผูกพันเราลงทุนกับมันไปเยอะ สไลด์ก็คือสไลด์ที่ฉันใช้เวลา 3 สัปดาห์ในการรวบรวมข้อมูลหาภาพมา ทำไมสไลด์ฉันจะไม่ดีล่ะ ฉันก็ใช้มาตลอด ฉันลงทุนมาตลอด แต่คำถามคือ โลกมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะ นักเรียนก็อาจจะเรียนด้วยวิธีใหม่ เขาอาจจะอยากได้แบบใหม่ ซึ่งถ้าหลักการ management เราก็ใช้ VOC VOS Voice of Customer Voice of Stakeholder ถ้าเกิด Stakeholder Customer ไม่ happy ถ้าพูดตรงๆ คือณตอนนี้เขายังเรียนกับเราเพราะเขาต้องเรียน แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งใครจะไปรู้ในอนาคต education อาจจะเปิดว่า ไม่มีการ set boundary ของโรงเรียนแพทย์ เช่น สมมุติว่านักศึกษาสามารถเลือกเรียนวิชานี้จากมหาลัยอื่น ถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บเราจะสู้คู่แข่งได้ไหมถ้าเกิดสมมติเขาปรับแล้วเราไม่ปรับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของมุมมองของการเป็นอาจารย์แพทย์ครับ
โอ้ผมมองนี้ผม ไฮไลท์แบบดอกจันล้านดวงเลยครับ พอมองในเรื่องการเรียนการสอนอันนี้จริงเลยครับว่าแบบเมื่อไหร่จะหยุดสอนแบบเดิม สอนแบบที่ไม่ effective แล้ว เรามี situation awareness หรือเปล่าว่าสิ่งนี้มัน effective อยู่ แล้วก็ได้มีการ track ไว้ว่าสิ่งนี้มันไม่ effective แล้ว แล้วถ้าสมมติอย่างนักศึกษาล่ะครับ อย่างนี้ผมก็มีอันนึงแชร์ไว้ก่อนด้วยก็คือ จริงๆมีผมว่านักศึกษามีเยอะมาก เพื่อนสนิทผมก็ quit ในระหว่างที่ผมเป็นนักศึกษาแพทย์ แล้วก็ มันก็จะมีเพื่อนผมตอนนี้ก็มา train resident บางคนก็เป็น staff แล้ว บางคนก็เป็น staff แล้วก็ quit แล้ว บางคนก็100 วันอันตราย resident แล้วก็ quit แล้ว ผมก็เจอ process การ quit ของนักศึกษาแพทย์กับแพทย์ประจำบ้านไปเยอะมาก ผมอยากฟังว่าในมุมมองพี่น็อตมองว่ามันมีอะไรแบบใหญ่กว่านั้น หรือว่าเราเรียนรู้อะไรได้ มากมากขึ้นไหมฮะจาก
ผมว่า ตอนที่เรายังเป็นแพทย์ใช้ทุน ตอนที่อายุน้อยกว่านี้แล้วกันนะใช้คำนี้ <laughs> ก็คือจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับน้องๆใช่ไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือเราก็ยังคงเห็นอยู่ว่าจำนวนไม่น้อยนักศึกษาแพทย์ที่เข้ามาไม่ได้เข้ามาด้วยความต้องการของตนเองจริงๆ ที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆเหล่านี้ก็คือว่า คือ ถ้าคิดว่าการเดินในเส้นทางนี้ ถ้ามัน ไม่ตอบโจทย์ มันเป็นเส้นทางที่สุดท้ายแล้ว มัน unhappy เอาจริงๆผมก็เคยบอกนักศึกษาทุกคนอยู่แล้วว่า สุดท้ายแล้วมีแต่ตัวเราเท่านั้นที่อยู่กับเรา ไม่ว่าจะครอบครัว ไม่ว่าจะเพื่อน หรือแม้กระทั่งสังคม เพราะฉะนั้นการที่อยู่ quit เส้นทางหนึ่งมันก็เปิดประตูอีกหลายๆบาน คำถามก็คือว่า when is the right time? Have you tried enough? นั่นเป็นคำถามของตัวคุณเอง ทุกๆคนที่ต้องถามว่า คุณได้พยายามกับมันเต็มที่แล้วหรือยัง สิ่งที่คุณกำลังพยายาม มันยังคงมีทางไปไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าณวันนี้ น้องๆทุกคนที่เรียนอยู่แล้วรู้สึกว่าโอเคมันยังคงมีทางไป ฉันยังพอมองเห็นได้ถึงแม้ว่าฉันจะเรียนเพื่อครอบครัว แต่ฉันรู้สึกว่างานอดิเรกที่ฉันรัก ฉันก็ยังคงทำได้ อีกวิชาชีพหนึ่งฉันสามารถเรียนออนไลน์ take master ได้ นั้นก็ win-win situation เพราะทุกคนก็คงอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจ อยากให้ครอบครัวภูมิใจอยู่แล้ว งั้น you ก็ continue ต่อไป แต่ถ้าเกิดสุดท้ายว่าถึงวันหนึ่ง เราอาจจะเซตไว้ไหมว่าถ้าเกิดสมมติ suffering ที่เราเจออยู่ stress ที่เราเจออยู่เมื่อถึงวันหนึ่งมันถึง limit ที่มันเราไม่ไหวจริงๆอะถึงวันนั้นเราจะ step up แล้วก็จะบอกกับครอบครัว บอกกับเพื่อน หรือเข้าไปคุยกับใครสักคนหนึ่งก็บอกโอเคหนูเลือกที่จะพอ แต่ว่า เราต้องสู้กับมันเต็มที่ เพราะถ้าไม่งั้นก็จะมี คนที่บอกว่า quitting มันจะเกิด situation หลังจากนั้นคือ what if what if one more time what if we continue further แล้วจะเป็นยังไง
อา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสุดท้ายเราตอบตัวเองในวันที่เรา make decision ได้แล้วว่า ฉันทำเต็มที่แล้ว นี่คือ ฉัน train resident 100 วัน ฉันตั้งเป้าไว้แล้ว deadline 100 วัน ถ้าเกิดสมมติว่า life struggle มากๆ บางคนอาจจะบอกว่ามันเพิ่งจุดเริ่มต้น เดี๋ยวพอถึง dent 2มันจะดีขึ้นเมื่อเข้าหน่วย dent 3เมื่อเราเป็น chief ปุ๊บมันก็จะภาระก็จะน้อยลง ถามว่ากว่าจะไปถึงวันนั้น บางคนก็บอกใช้ความ gritting พยายามไป แต่ว่า สุดท้ายในแต่ละวันมันก็คือชีวิตของเรา ซึ่งในแต่ละวันที่เราสูญเสียไปกับการพยายาม เราอาจจะไปเจอสิ่งใหม่ที่ ได้ยิวเอาคำที่ดีเหมือนกัน และเรา happy กับมันมากกว่าก็ได้ ถ้าเกิดเราพยายามกับมันแต่เต็มที่แล้ว คำถาม what if จะไม่ใช่สิ่งที่เรากังวลหรือเราจะกลัวมันอีกเลย และเราจะไม่ย้อนกลับมาถามตัวเองว่า what if วันนั้นฉันเปลี่ยนแปลงไปทำอีกอย่างหนึ่งถ้าวันนั้นฉันไม่ตัดสินใจเลิกจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดสมมุติเราทุ่มเต็มที่แล้ว เราจะไม่ถามคำถามตัวเองนั้นกับเรา
อืมครับผมว่า จริงๆ พอมาถึงจุดเนี้ยผมว่าความแบบ ความสวยงามของการ เลิกจริงๆมันไม่ใช่การ quit แบบ เหมือนคำนิยามที่คนอื่นๆเข้าใจกันว่า quit คือแบบ failure นะฮะ แต่พอมองอย่างนี้จริงๆพี่น็อตกำลังแบบ emphasize ว่า decision ที่เราต้องตัดสินใจ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่เนี้ยจริงๆมันยากพอๆกันกับไปต่อ แล้วมันก็ลงทุนลงแรงไม่ได้ต่างกัน กับอะไรที่เราจะแบบไปต่อแต่ keyword หนึ่งของผมคือ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราพยายามแล้วอันนี้เป็นอันที่ มันช่วยทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ดังนั้นมันไม่ใช่การแบบเซตว่า100วันจะเอาไม่เอาต่อแบบใช้ชีวิตไปวันๆนะมันคือ100วันที่เราพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดจนเรารู้แล้วว่ามัน ไปต่อไม่ได้หรือมันไปต่อไม่ไหว part สุดท้าย ก่อนแบบจบก็ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้เขาแบบ เริ่มเห็นภาพแล้วว่าการ quit เป็นส่วนหนึ่งใน decision making ที่เขาต้องเลือกแล้วก็ถ้าเขายังไม่มีเครื่องมืออันนี้มันเป็นอันที่สำคัญมากๆว่าเราต้องเริ่มคิดแล้วว่าเรามีอุปกรณ์อะไรที่จะช่วยเรา landing หรือเปล่าถ้าสมมติว่า มีอะไรที่พี่น็อตอยากฝากในช่วงสุดท้ายให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็บุคลากรที่ฟังอยู่หรืออาจารย์แพทย์นักศึกษาที่ฟังอยู่พี่น็อตมีอะไรที่อยากจะฝากในช่วงท้ายนี้ของพอดแคสต์ครับ
อย่างแรกแล้วกันผมคิดว่า มันเป็นเรื่องของ mental ระดับหนึ่งเนาะเป็นในเรื่องของระดับการ make decision การตัดสินใจ ซึ่ง การฟังพอดแคสต์30 นาที อาจจะยังทำให้เรา ไม่ jump right into topic มากขนาดนั้น หนังสือเล่มนี้ก็ดี ที่จะช่วยให้เราเปิดมุมมองได้นะครับ ถ้ามีเวลา สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้นะครับ ผมแนะนำอ่านภาษาอังกฤษเพราะตัวอย่างเขาค่อนข้างเคลียร์ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติอ่านภาษาอังกฤษจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ อ่านง่ายนะครับ มี chapter summary ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของหลักการว่าทำไมคนเราโดยทั่วไปถึงมอง quitting เป็นเรื่อง negative แล้วมอง gritting เป็นเรื่องของ positive มันไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องผิด และทำไม คนเราถึง ผูกยึดโยงกับสิ่งที่เราลงทุนไปค่อนข้างเยอะ หรือที่เขาใช้คำว่าเรื่องของ sunk cost ทางด้าน economics หรือว่า endowment effect หรืออะไรเยอะแยะมากมายที่เป็นในเรื่องของ psychology ที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย มีตัวอย่างที่ชัดเจน ซึ่งจะทำให้เรา ชวนคิดได้มากขึ้น เพราะผมเชื่อว่า การฟังเราสองคน discuss กันว่าหนังสือเล่มนี้ดีและได้อะไรมากมาย ไม่เท่ากับการที่เขาอ่าน แล้วก็ลองทบทวนตัวเอง ถ้าเลือกซื้อที่จะอ่าน อ่านไปทีละบทในแต่ละตัวอย่างที่เขาพูดถึงให้ลองนึกทบทวนดูว่ามัน relate กับเราอย่างไร แล้วเราจะเข้าใจมันมากขึ้นว่าอ๋อโอเค อันนี้มันเป็นเรื่องของ psychology แบบนี้ มันถึงเกิดขึ้นแบบนี้ แล้ว what if แบบเดียวกันกับคนใน story อ่ะ ถ้าเกิดเขาเลือกที่จะ quit แล้วมันเป็นยังไง หรือในตัวอย่างหลาย ๆ อันในเนี้ยคือเขาจะยกตัวอย่างของคนที่เลือก quit แล้วเขา success อะไร เช่นเดียวกันลองมองย้อนกลับไปว่าในตอนนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้เลือก gritting ที่จะฝ่าฟันต่อมา และสุดท้ายมัน fail ถ้าเกิดเราเลือก quit แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะผมคิดว่าเป็นวิธี bring the best จาก book เล่มนี้จากหนังสือเล่มนี้มากที่สุด แล้วก็ถ้าสุดท้ายจะให้ summarize ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นั่นคือสุภาษิตไทยโบราณที่สอนเรามาตั้งแต่เด็ก แต่เติบโตมาผมเชื่อว่าในกลุ่มเพื่อนเราอาจจะมีการแซวพูดเล่นกันว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อาจจะยังคงอยู่ที่นั่น และความสำเร็จอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ลองดูครับมันเป็นทักษะที่ ถ้าเราฝึกไปด้วย ไม่ได้หมายความว่าพอฝึก quitting แล้วปุ๊บเราจะต้อง quit ทุกอย่าง ถ้าเปิดธงมาเลยตั้งแต่แรกว่าทำถึงจุดๆหนึ่งแล้ว ยังไงฉันก็จะเป็น quitter ให้ได้ อันนั้นอาจจะผิดวัตถุประสงค์ของการคุยกันในรอบนี้ แต่เราแค่อยากเปิดมุมมองให้รู้ว่า ไม่ใช่ว่าการพยายามทุกอย่าง และจะการันตีว่าจะได้ความสำเร็จ พยายามในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ได้ความสำเร็จที่คุณกำลังมองหาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการ make decision การทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็การหา life coach quitting coach ที่ดี ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันครับผม
โอ้ยครับ วันนี้ผม เต็มอิ่มมากๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะได้ keyword หลายอย่างที่มันมีความสำคัญ เพราะว่าชีวิตเรามันไม่ใช่ไปต่ออย่างเดียว มันมีทั้งไปต่อและพอแค่นี้ แล้วถ้าวันที่เราต้องพอแค่นี้เรามีเครื่องมือหรือยังที่จะทำให้เราอะรู้ได้ว่าเมื่อไหร่ควรพอ แล้วผมเชื่อว่าคำว่าพอหรือว่าการหยุดในวันที่ควรหยุดเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่ง success ในชีวิต ว่ามันทำให้ save life save limb save function ให้กับพวกเรานะครับ ก็วันนี้ผมดีใจมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณพี่น็อตมากนะครับ ที่มาแชร์กับพวกเราในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ง่ายๆ เพียงกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งที่ Channel SHEE Podcast หรือจะตามไปกดไลค์และติดตามที่เพจ Facebook SHE ก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ